เอาละครับลอยลำเข้า เทียบทุนแล้ว ล่องน้ำแดงโด้น้อยนาวา ล่องน้ำน้ำเงินปาวาน ต่างลำต่างเลือกอาวุธที่ดีที่สุดเพื่อที่จะมาถล่มกันดูสิว่าเที่ยวนี้ใครจะขุมตาเขียวหนึ่ง สองสามออกมาแล้วเอาละเว้ยเดี๋ยวนี้ต่างคนต่างนี้ต่างคนต่างปีเจมาบอลเขาอยู่ไหมปาวานจะแซงปาวานปาวานจะแซงไหลเข้าเส้นชัย โดน้อยล่องน้ำแดงเป็นเรือชนะครับเที่ยวนี้ โดนซัดไป หนึ่งขุมตาปาวานนาวา เรียบร้อย เอาละครับลอยลำเข้า
ลุกขึ้นอีก ลุกขึ้นอีก
เทียบทุนครับคู่นี้เป็นเที่ยวที่สองของการแข่งขันล่องน้ำน้ำเงินคนลุดบรรท่าล่องน้ำแดงขาหมูประตูเมืองเยาวราช
ขึ้นอีก
นิ่งแล้วจะคลอดแล้ว หนึ่ง สองสามออกมาแล้วเอาละเว้ยมันใส่กันมาเลยตาคนตานี้ตาคนตาปีจีมาล่องน้ำแดงไม่ไหวนะครับต้องปล่อยคนลุดไหลเข้า เส้นชัย เอาละครับคู่นี้กับสายน้ำล่องน้ำแดง ปาวานครับส่วนโดน้อยจะกลับไปอยู่ร่องน้ำน้ำเงิน นิ่งแล้ว เที่ยวที่สองหนึ่ง สองสามออกมาแล้วเอาละเว้ยตาคนตะปีจีมาปาวานนาวาจะโดนสองเดียวจะโดนสองเดียวหรือไม่ปีมาปาวานไม่ไหวครับต้องปล่อยให้โดน้อยไหลเข้าเส้นชัย เชียร์คนรุ่นหรือเชียร์ใครเอ่ย เชียร์ใคร
แดงน้ำแดงครับ
ลองน้ำแดงลองน้ำแดงกดดันนะครับในนามคนลุดบรรดา ส่วนอ้วนขาวหมูประตูเมือง
เอาหัวขึ้นอีกไอ้
นี่ครับต้องใช้จิตวิทยาของแต่ละลำแต่ละทีม
อย่ากดท่าหลายอย่ากดท่าหลาย
นิ่งแล้ว แดงคนลุดบรรทา น้ำเงิน
ไอ้ต้องเงินอีก
ขาหมูประตูเมือง
อีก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 
เอาละครับแม่ลำใหม่ล่าสุดของคนลุด
อีกนิดนึง อีกอีก สุดเหยียบลงนิดนึงได้ปะ
ลุดโค้ชลุดต้องถอยครับแม่กรรมการดูน้อยบอกต้องหัวเท่ากันเท่านั้น พร้อมหนึ่ง สองสามออกมาแล้วเอาละเว้ยสับกันมาแล้วไม่ใครบอกกันอยู่ไปตามคนตอนนี้ตามคนปีจีมาลงน้ำแดงลงน้ำแดงเข้าเส้นใจ ลงน้ำแดงโค้ชลุดเป็นเรือชนะครับนี่ เรียบร้อยครับโค้ชลุด โค้ชลุดไปชิงชนะเลิศที่หนึ่ง นี่
นี่โค้ชรุด
เที่ยวแก้มือ
ครับโค้ชรุด
ปาวานไปชิงอันดับสาม
ว่าไงครับเที่ยวนี้โค้ชรุดครับ
คุณโดนหูคำปิววะเนี่ย
โอ้ยเนาะยังมันหลายซื้อไป <laughs> เอาหมุนยัง
เอาชี้ที่หนึ่งเนี่ยโค้ชรุด
เอาสี่ลำพร้อมกันเลยป่ะล่ะ
โอ้มันไปได้ปะ
เอาสามป่ะล่ะ
สาม
อาจจะคลิปหนึ่งงามๆเดี๋ยวจะปล่อยสามลำให้เต็มสนามให้ครับ ไอ้คลิปหนึ่ง ได้ได้ได้
ปล่อยสี่ลำเลยคอยปล่อยสี่ลำเลย
นี่ เดี๋ยวปล่อยชิงที่หนึ่ง
เอาปรับ ชิงที่สามก่อน
ประมาณชิงที่สาม
ชิงที่สามก่อน
ครับขาหมู
ชิงที่สามก่อนโดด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 ขึ้นมาก่อนเฮานะ
ขึ้นมาขึ้นมาชิงที่หนึ่งขึ้นมาก่อน เออ
ประมาณคือมาให้อย่างประมาณ ลงไปไหม
ประมาณชิงที่สาม <laughs> ประมาณลงไป
โอ้ลำนี้เป็นตายันเนี่ยวะลำนี้วะ
คนเหลียวคนเหลียวชิงที่หนึ่ง กับดูน้อยนาวาเวทเวท เทได้อ่ะ
ที่ได้คร
เอั
บ
อ เอาละครับเรือคู่ชิงอันดับสามไม่เกินสิบเส้น
ไม่ไพ่ว่าว่าเป็นตาหินยามคืนนะ
เอาครับนิ่งแล้วครับแม่ เอฟ ซี เตรียมขอบสนาม ลองน้ำแดงปาวาน ลองน้ำน้ำเงินขาหมูประตูเมืองครับชิงอันดับสามเที่ยวแรก หนึ่ง สองสามออกมาแล้วเอาละวะปาวานนาวาไล่ปีจีมาใครบอกใครอยู่ไปปาวานไล่ปีมาดูที่ว่าลองน้ำนะลองน้ำแดงไม่ไหวครับลองน้ำน้ำเงินไหลเข้าเส้นชัยขาหมูประตูเมืองได้อันดับสามครับปาวานได้อันดับที่สี่ในเที่ยวแรก เอาละครับคู่ชิงชนะเลิศ โดน้อยนาวาครับกับคนรุดบรรท่าศึกสังเวียนเดียวกัน มวยซุ้มเดียวกันเขาจะต่อยกันครับ ที่ว่า
อยู่ไหนแดงนะ
ใครจะขุมตาเขียวระหว่างคนรุดบรรท่ากับโดน้อยนาวา โดน้อยนาวาจะอยู่ลู่น้ำ แดง โอ้เลี้ยงคักเลี้ยงเนี่ยเนาะ มีมีครับได้ดูกล้อง ได้ดูกล้องด้วยครับ <laughs> ใช่ครับเดี๋ยวเราจะมีวิดีโอมาตั้งอย่างดีเลยครับ นี่ เอาละครับโค้ชรุดพร้อม โดน้อย ไล่เวทมนต์คาถา ลงนะจังนัง ดูสิว่าใครจะขุมตาเขียวกับเที่ยวนี้ คู่ชิงชนะเลิศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เที่ยวแรกลงน้ำแดงโดน้อยนาวาลงน้ำนวลคนรุดบรรทา นิ่งแล้ว หนึ่ง สองสามออกมาแล้วเอาละเว้ยโดน้อยนาวาไล่ปีมาไล่ปีมาให้บอกให้อยู่ไปดูสิว่าลงน้ำนวลไม่ไหวครับไหลเข้าเส้นชัย อันดับที่หนึ่งก็เป็นโดน้อยนาวาล่องน้ำแดงครับในเที่ยวแรกอันดับสองคนรุดบรรทา ครับแล้วก็คู่ชิงอันดับสามครับเอาละครับสี่ลำ สี่ลู่ลู่น้ำที่หนึ่งโดน้อยครับ นี่โดน้อยนาวาลู่น้ำที่สองขาหมูประตูเมืองลู่น้ำที่สามคนรุดบรรทาลู่น้ำที่สี่ปาวานนาวา นิ่งแล้ว หนึ่ง สองสามออกมาแล้วเอาละเว้ยสี่ลำซัดกันมาตะวันตะนี้ตะวันตะมีกี่มาลำเอาลำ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 น้ำแดงไหลเข้าเส้นชัย เรียบร้อยครับแหม่โดน้อยที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ไม่รู้ว่าใคร
มาไป
เอาละครับเข้าเทียบทุนครับ วันที่สิบสี่ธันวาครับเวลา บ่ายสี่โมงพบกันที่ช่องไทย พี บี เอส หนึ่ง สองสามออกมาแล้วดูมาสามลำไม่รู้ว่าเกิดอะไรกันกับลำแรกตาโคตานีตาโคตาปีกีมาเอาเลยโดน้อยไหลเข้าเส้นชัย เอาละครับคู่นี้ เป็นคู่เดิมพันครับ ศึกศักดิ์ศรีระหว่างบรรท่า
โอ้บอ
เจอบรรท่า
บอ
เอาละครับคนรุดล่วงน้ำที่สองล่วงน้ำที่หนึ่งโดน้อยนาวา หนึ่ง สองสามออกมาแล้วเอาละเว้ยคนรุดน้ำลายจะไม่ไหวแล้วครับโดน้อยนาวาโดน้อยนาวาวิ่งดีซะเหลือเกินก็หนีเข้าเส้นชัย โดน้อยไปเรือชนะครับ จมแล้วครับโดครับ ไปครับเก็บกู้ครับ เพราะว่าลำนี้ไม่ฟูครับ หาย หายแล้วหายเลยครับลำนี้ นิ่งแล้วคนลุดบรรท่า ลูกน้ำที่สองครับใช้ตัวเรือเสียปอวัตยา ลูกน้ำที่หนึ่งเทพวัชิรวิทย์โดน้อยนาวาหนึ่ง สองสามออกมาแล้วโดน้อยจะล้มแชมป์ได้หรือไม่ได้ตะโกตะนีตะโกตะปีกี่มาโดน้อยโดน้อยเลยปีมาไม่ไหวครับแม่เข้าเส้นชัย
หมดแรงก่อน โชว์โชว์
เอ๊ะรู้รู้รู้เอามานี่
โชว์รูมเรือไม้ดีด
มานี่มานี่นี่
เออเอาลงมา
มาจอดข้างกัน
เอามาข้างๆกันลูกกันเลย
อันนี้เนี่ยเนี่ยผมเอามาจอดข้างกันครับ
เพื่อน
เนี่ย
หน้าแม่งยกนะเรือโดนี่รู้เลยแหละเรือลำไหน
เด่นเด่นเขาอยากเด่นเออ
นี่ ดูน้อยนาวามาแล้ว
เฮ็ดหน้ายกทุกคัน
อ่ะอีก เอา
ยกหน้ายกหน้า
เดี๋ยวค่อยเรียงสวยๆเออ
เออ โอ้งามเลย
เออสวย
นั่นแหละงาม
โอ้สวยสวยสวย ไม่เคยเอามาลอยเยอะวันนี้เท่านี้นะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เดี๋ยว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 จัดให้อ่ะเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้
จัดไป
นี่
ไอ้คือคอยสิเจอ เอาลำเหนียวมาเลยพี่เอ
เรือไม้ดีดหนังยาง
เอาลำนี้ได้ปะ
โอเค นี่มาแล้วเว้ย อ๋อคนลุกขึ้นมีงานอะไรลำใช่ปะ
เอาไปขายครับ
ปาวานนาวา ขาหมูประตูเมืองหอยผู้ใหญ่ก็มาถือลำเดียววะ นี่พบกันวันที่ สิบสี่ธันวาครับเวลาบ่ายสี่โมง ไทย พี บี เอส ครับ เอาละครับเข้าเทียบทุนครับช้างน้อยลูกน้ำที่สองลูกน้ำที่หนึ่งโดน้อยนาวา โดน้อยจะงัดช้างน้อยดูที่ว่าใครจะคุมตาเขียวหนึ่ง สองสามออกมาแล้วเอาละเว้ยโดน้อยนาวาตะโกตะนีตะโกตะปีกี่มาบอกกันอยู่ไหมกรรมการวิดีโอกรรมการวิดีโอดูกล้องกับเขาเส้นชัย ไม่รู้ว่าออกใครครับแม่ คนรุดทำงานแล้ว เอาละครับศึกบางละจัน ครั้งนี้ช้างน้อยจะอยู่ลู่ใน ลู่นอกเป็นโดน้อยนาวาซึ่งงัดมาแล้ววันที่สิบสี่ครับไปพบกันที่ช่องไทย พี บี เอส คลิปนี้จะไปออกไทย พี บี เอส เดี๋ยวส่งให้เขาในคลิปนี้นะหนึ่ง สองสามออกมาแล้วเอาละไว้รู้สึกว่าจะเขินกองตาของตอนนี้ตาของตะปีกี้มาโดน้อยเรียบร้อยครับแหม ไม่ไหวครับ เอาละครับลอยลำเข้า เทียบทุนครับเจ้าแม่บัวลอยกับบ่าวแม็กคู่นี้เป็นคู่อริกัน ที่สนามหนองกระซ่าครับบ่าวแม็กไปแก้มือใหม่ที่สนามมันท่าหนึ่ง สองสามออกมาแล้วเอาละบอยใส่กันมาตาคนตอนนี้ตาคนตะปีกี้กันมากันมากันอยู่ไหมบ่าวแม็กบ่าวแม็กจะแซงบ่าวแม็กจะแซงไหลเข้าเส้นชัยดูวีโอครับ เอาเข้า เทียบทุนครับบ่าวแม็กล่องน้ำแดงล่องน้ำน้ำเงินบอมปอวรัตยาหนึ่ง สองสามออกมาแล้วเอาละเว้ยคู่นี้สัดกันมาแล้วไม่ใครบอกกันอยู่ไปตาคนตอนนี้ตาคนตะปีไปกี่มากี่มาบ่าวแม็กบ่าวแม็กเข้าเส้นชัย รอดูผลการตัดสินสักครู่
ขึ้นอีก
เอาละครับโดน้อยล่องน้ำที่สอง
ขึ้นอีก
ล่องน้ำน้ำเงินครับส่วนช้างน้อยนาวาอยู่ลู่แดง นิ่งแล้ว เอาลำเก่งมาสู้ซะด้วยหนึ่ง สองสามออกมาแล้วเอาละเว้ยสัดกันมาแล้วไม่ใครบอกกันอยู่ไปตาคนตอนนี้ตาคนตะปีกี้มาเหลือดีโดน้อยเข้าเส้นชัย คู่นี้สิบสองล้านวิวใน Facebook หกล้านหกใน TikTok สามแสนใน YouTube บ่าวแม็กล่องน้ำน้ำเงิน ล่องน้ำแดงบอมปอวรัตยา หนึ่ง สองสามออกแล้วไป สักมาแล้วแต่คนตอนนี้แต่คนตอนนี้กี่มาใครมองก็อยู่ไปแล้วไม่ลงน้ำลงน้ำเงินไหลเข้าเส้นชัย บ่าวแม็กไปเรือชนะครับเที่ยวนี้
นิดเดียวสามอ่ะ
นิดเดียวครับ นิ่งแล้ว
แม็กไอ้สร้างขึ้นมา
สางน้อยน้ำเงิน โดน้อยแดง โดน้อยชนะเอาไว้ได้หนึ่งเที่ยวเที่ยวนี้เที่ยวที่สอง หนึ่ง สองสามออกมาแล้วเอาละเว้ยโดน้อยปลอดภัยไปแล้วแซงหนีไม่รู้จะหนีรอดปลอดภัยเอาตัวรอดปลอดภัยหรือไม่วาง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 เข้าเส้นชัย นิ่งแล้ว ปาวานล่องน้ำแดงบอมปอวรัตยา ล่องน้ำน้ำเงิน หนึ่ง สองสามออกมาแล้วเอาละเว้ยใส่กันมาเลยแต่คนตอนนี้แต่คนตอนนี้กี่มาล่องน้ำแดงไหลปี้ล่องน้ำเงินหนีเข้าเส้นชัย
ไอ้บอมส่องเขาหน่อย
โดน้อยนาวาอยู่ล่องน้ำน้ำเงิน สางน้อยล่องน้ำแดงนิ่งแล้ว หนึ่ง สองสามออกมาแล้วเอาละเว้ยสับกันมาเลยแต่คนตอนนี้แต่คนตอนนี้ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นครับกับเรือดีในนามสังน้อยนาวาบ่าวแม็กแม่
โอ้แต่ว่าไอ้ช่างมาเมื่อกี้เนี่ยเขาว่ามีโอกาสชนะผมด้วยนะ
โซโล่แล้วครับ เอาใหม่ครับแก้มือใหม่ครับแม่
แต่ว่ายี่เซียนเนี่ย
นิ่งแล้ว
กับบ่ได้นอนอะ
ดูชิว่าเสียปอสามล้าน จุดหนึ่งวิว หรือว่าสามล้านจุดหนึ่ง ลองน้ำแดงบอมปอที่ลองน้ำเงินเสียปอหนึ่ง สองสามเอาแล้วเว้ อ เออเอาเอาสู้ต่อสู้ต่อปีมาไม่ใช่ จัด นิ่งแล้วครับร่องน้ำแดงสางน้อยร่องน้ำน้ำเงินโดน้อยนาวา
ไอ้บอมเจ้าเบิ่งกล้องแม่ข่อยได้อัดบ่น่ะ
หนึ่ง สองสามออกมาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยไม่ทราบว่าอะไรเกิดขึ้นกับเรือดีในน้ำสางน้อยนาวาเลยปีมาโดน้อยหนีเข้าเส้นชัย เอาละครับลอยลำเข้าเทียบทุนสามลำครับลูกน้ำที่หนึ่ง โตโต้แม็ก ลูกน้ำที่สองโดน้อยนาวาลูกที่สามเสียปอพัทยานิ่งแล้ว หนึ่ง สองสามออกมาแล้วเอาละเว้ยตาโกตานีโตปีกี่มาบอกกันอยู่ไปเอาละเสียปอพัทยาเลยปีมาโดน้อยนาวาหนีเข้าเส้นชัย เสียปอครับลูกน้ำในครับลูกน้ำนอก คนบันท่าหนึ่ง สองสามออกมาแล้วเอาละเว้ยซับใส่กันมาให้หมดครับอยู่กันไปตาโกตานีตาโกตาปีกี้มาเสียปอตีแรงแซงหนีเข้าเส้นชัย